สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเฟรนช์ฟรายกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะทำเฟรนช์ฟรายจากมะละกอกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะก็จะเป็นมะละกอค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ แค่นี้เลยนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยค่ะ วัตถุดิบมีน้อยมากเลยใช่ไหมคะทุกคนแล้วเฟรนช์ฟรายของเราก็ออกมาอร่อยแน่นอน แถมยังทำง่ายอีกค่ะ จะทำยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็หามะละกอก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาปอกเปลือกค่ะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการมาหั่นเลยค่ะ หั่นตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ เป็นซีกเป็นซีกแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำต่อค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำไปต้มในน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา สี่ถึงห้า นาทีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำออกมาสะเด็ดน้ำค่ะทำตามคลิปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาน็อกน้ำแข็งค่ะ เพื่อทำให้เฟรนช์ฟรายมะละกอของเรานะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วเราก็น็อกน้ำแข็งไว้สักพักเลยนะคะ เมื่อน็อกน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาคลุกแป้งทอดกรอบเลยค่ะ ไม่ต้องคลุกเยอะนะคะ ทุกคนคลุกแค่พอกรอบนอกนุ่มในค่ะ เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าคลุกคลุกเขาให้เข้ากันเลยค่ะ ระหว่างรอแป้งทอดกรอบเซตตัวนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งกระทะรอค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางเลยนะคะ กระทะและน้ำมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ รอให้น้ำมันเดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราก็จะใส่มะละกอที่เราชุบแป้งทอดไปเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ พอใส่เฟรนช์ฟรายที่เราทำลงไปแล้วนะคะ ก็ให้ทำการรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคนค่ะ รอไปสักพักนะคะ แล้วก็คนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาสะเด็ดน้ำมันไว้สักพักค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการโรยเกลือลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเขย่าเขย่าเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเฟรนช์ฟรายมะละกอค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆง่ายไหมคะ ลองนำไปทำตามได้นะคะ เพื่อนๆสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทำง่ายๆด้วยมะละกอเลยนะคะ แค่มีมะละกอหนึ่งลูกก็สามารถทำเฟรนช์ฟรายกินได้แล้ว ลองไปทำตามดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ